สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปาล์ม Channel นะครับผมมา วันนี้ก็มาอยู่กับค่าย MBP แปดแปด ครับผมมา มาวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมไฮโลไทยครับผม เราก็จะมาซื้อน้องหมวยกันครับผม วันนี้ก็พกมาที่ห้าร้อยครับผม มา ตามสเต็ปครับผม มา จัดครับผม รอก่อนครับ ใจเย็นๆครับผม อย่าวู่วามครับ มาจัดสูงไปเลยครับบังนี้มา ตามสเต็ปครับผม แทงตามมีตามเกิดครับผม มา จัดไปครับ สูงยาวๆไปครับผม มา มาดูกันจะโดนสักดอกไหม สี่ สี่หก
สี
โอ้ สว่ยครับผม
สี่หก
บวกรัวๆครับผม บวกไปร้อยแปดสิบครับ มาจัดต่อครับ มารอบนี้ รอบนี้ขอจัดสูงได้ไหมครับ มารอบนี้ขอจัดสูงอีกสักหน่อยครับ มาดูครับจะออกสูงหรือออกต่ำครับ มารอเปิดครับรอบนี้ จะสูงหรือจะต่ำครับมาดูครับ
หนึ่ง
เรียบร้อยครับผมออกต่ำเฉยครับ
สี่ สี่
หายหมดครับผม อือหือลบไปสามร้อยยี่สิบครับผม โอ้โห โดนหนักเลยครับ มาไม่ได้ครับ ต้องเอาคืนครับผม น้องหมวยจะทำกับพี่แบบนี้ไม่ได้ครับผม มารอบนี้จัดต่ำตามเลยครับผม ยัดต่ำเข้าไปครับ โมโหหลายครับ โมโหแรงครับ มา หมดตูดอีกเช่นเคยครับผม แทงจนกว่าจะหมดตูดครับ เอาสามสองดอกสองเอาสวยครับผมแบบนี้
สอง สาม สาม
มันเป็นยังไงครับผม มา บวกไปสองร้อยครับผม มารอบนี้ยังไง เดี๋ยว คิดกันครับ จัดไปครับสูงเลยครับ มา มาดูมันจะออกให้ไหม ถ้าไม่ออกให้ก็หมดครับ ยัดไปซะเยอะเลยครับ ยังไงออกอะไรออกอะไร อย่าบอกนะต่ำ
สาม
โอ้โหลดตัวไปครับผม
สี่ ห้า
คิดว่าออกต่ำ เอาก็ บวกไปหนึ่งพันบาทครับผมทุนแค่ไม่กี่บาทครับ ก็ โผล่โผล่ครับเซาเซาครับผม เซาที่เปว่าเลิกครับผมก็อย่าลืมครับผมค่าย เอ็ม บี พี แปดแปด ครับผม มีเกมให้เล่นมากมายวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อยากให้ทำเกมอะไรก็ลองเม้นมาครับผมไปก่อนแล้วครับ